ค่ะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยว ตามแอดมานะคะ ที่จอมปลวก แม่วิลาวันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดีจ้า
มาจุดตอนไหนเนาะค่ะนี่เนาะ
เอามาจุดเมื่อกี้เองจ้ะ
บ่
จ้ะ
แอดมินีไม่รู้เลย
แอบแอบ
<laughs> อ๋อแอบ
แอบ
อ๋อแอบมีการแอบด้วยเนาะ ค่ะ งวดอะไรนะแม่ที่เรามาจุดตอนนั้นอ่ะ มันออกหกห้าเนาะ
งวดวันที่สองไม่ใช่ปะ
จ้ะออกหกห้าแล้วก็งวดที่ผ่านมาเนี่ยที่มันออกเก้าเก้าอ่ะ เราจุดได้
หนึ่ง ได้อะไรหนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าประมาณนี้บ่
หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ด
พลาดไปเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
งวดเมื่อกี้ก็พลาดไปก็พลาดไม่เยอะเนาะ
จ้ะ
มาตามงวดวันที่ หนึ่งมิถุนา ทำไมไม่เห็นมีตัวเลขเลยอะแม่
นั่นแหละถึงว่า ที่แพนเศร้า
ใครเอาแป้งมาแม่
ยาย
บอก
วันที่ยกเสาเอกวันนั้นแหละ
อ๋อถ้าถ้าเทแป้งรูปแป้งนี้มันเขาจะไม่ขึ้นบ่
เขาจะไม่ขึ้นเขาแพ้แป้ง
อ๋อแพ้แป้งเนาะอืม นี่รอดูเลขทูบเด้อจะมาหรือเปล่านั่นเนาะ จะมาออกข้างๆบ่แม่เนี่ย เนาะ
เกือบเกือบครึ่งแล้วยังไม่เห็นเลย
เนาะ รอดูนะคะว่ามีตัวเลขหรือเปล่า แม่บอกว่าอะไรนะคะเมื่อกี้นี่
เลขอยู่ข้างหลัง
นี่เราก็มองหาตัวเลขอยู่เนาะ
มองหาข้างหน้าก็ไม่เห็น
ปกติ ตัวเลขอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะจะเป็นตัวเลขอยู่ข้างหน้าเนาะ
จ้ะ
แต่ไปอยู่ข้างหลังบ่แม่
เนี่ยอยู่ข้างหลัง
โอ้ โอ้มองแต่ข้างหน้านู่นที่มีตัวเลขแดงๆอังกฤษเนาะแม่โอ้
เออ
จ้ะ
ภาษาจีนนะแม่ว่าไหม
อืม
แต่เลขเลขกลับมาอยู่ข้างหลังเนี่ย
อืม ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นเลยค่ะนี่แปลกมาก
เออ
แล้วก็
เหมือน
ตัวเลขทูบที่จุดแล้วก็ห้าห้าเนาะแม่เนาะเลขห้าเนาะ
อืม
แต่ว่ายังไหม้ไม่หมดนะเนี่ยยังมองเห็นตัวเลขเลย ตรงกลาง ที่ยังไหม้ไม่หมดนะคะก็เห็นเป็นเจ็ดเป็นสาม
เลขมาอยู่ข้างหลังเอง
อืม
อยู่ข้างหลังโอ้ออกเลขหลังบ่ ออกเลขท้ายสามตัวบ่แม่
เลขท้าย
เนาะ
เลขท้ายสามตัว
โอ้แปลกจริงๆเลยให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้นะคะนี่ ตรงเนี้ยตรงรางๆเนี่ยที่ธูปไหม้ยังไม่เสร็จไม่หมดนะคะ เลขขึ้นมาให้เห็นชัดๆเจ็ดสาม รอดูเด้อว่าตัวเลขจะมาตัวไหนเนาะให้ไหม้ให้หมดก่อนนะแม่เนาะ
เรียกตรงเนี่ยกองที่โทษอะไร
ควัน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 มาแล้วนะคะเลขธูปมาแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วสวยแล้ว
ห้าสองสาม คุณป้าก็เอาฝาเครื่องดื่มมาให้ดูเมื่อกี้แล้วก็ ตัวเดียวกัน
เดียวกัน
สาม
ฟันกับตัวเดียวกัน
สามห้าสาม
บอก สามห้าสามอันนี้สามห้าสามด้วยนี่
ตัวเดียวกัน
ไหนนอ
สามห้าสามอันนี้
โอ้ แปลกประหลาดมาก
ห้าสองสาม
อันนี้ห้าสองสามฝาเครื่องดื่มที่คุณป้าเอามาให้เมื่อกี้ก็
แปลกประหลาดเลย โอ้ เนี่ย
ไหนนอมันไม่ค่อยชัด
เออที่ไม่มีตราเนี่ย เลขเนาะเออมันแปลกเนี่ยปริศนาอีกแล้ว
นี่แม่เงยเงยหน่อยโอ้ยไอ ความลง สามห้าสามเนาะแม่เนาะ
สามห้าสาม
ที่ป้านกรองเอามาให้ดูเมื่อกี้เนาะ
แต่ว่ามันก็แปลกนะเลขฝ่าย
สามห้าสาม
จ้ะอันนี้ฝาเครื่องดื่มที่ไปถวายปู่เมื่อกี้เนาะ
กับเลขที่จุดธูปในเวลาวันอัน
จ้ะ
ก็ตัวเดียวกันกับที่แม่จุดไว้เมื่อกี้เนาะ
เดียวกัน อันนี้สามห้าสามอันนั้นเท่าไหร่ห้าอะไรห้าสามสอง
ที่จุดไว้เมื่อกี้ก็ห้าสองสาม
หรือห้าสองสาม
ห้าสองสามก็ตัวเดียวกัน
เออมันเลขเดียวกันอ่ะก็แต้มเดียว
ห้าสามสามห้าเนาะ ค่ะ
ต้องให้ลูกหลาน
แปลกจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดไม่เคยเจอเลยนะคะนี่ตรงที่มีตัวเลขปกติเลขก็จะออกมานะคะ
เคยยังนะ
แต่แต่มันไม่เห็นมีอ่ะ ไม่เห็นมีนะคะไปอยู่ด้านหลังเฉยนะคะ อันนี้ด้านหน้าเด้อนะคะที่มีตัวเลข ภาษาจีนหรือว่า ถ้าเป็นทูปไอ้ไข่ก็จะเป็นรูปไอ้ไข่ก็จะออกมาตรงนั้นนะคะ
เย่
แต่อันนี้ไม่มีตัวเลขนะคะนี่ อยู่ด้านหลัง
เจ้า
นะคะ ค่ะที่ตำหนักของแม่วิลาวันนะคะ ก็คือจอมปลวกตรงนี้นะคะให้โชคนะคะมาก็หลายหลายงวดแล้วนะคะแต่ว่า งวดเมื่อกี้ก็พลาดไปนะคะ ผิดไปหนึ่งงวดนะคะเอามาตามงวด วันที่หนึ่ง
ในเวลาวัน
มาตามงวดวันที่หนึ่งเด้อนะคะ
เมียมือแต่ทางตู้เย็น
มาตามงวดวันที่หนึ่งก็จุดขอแม่แล้วนะคะห้าสองสาม
อืม
ตัวเลขก็เดียวกันนะคะตัวเดียวกันกับที่ป้านกร้องฝันแล้วก็ตี แล้วก็เปลนะคะ
เนี่ย
ให้ดู
เนี่ยจุดเนี่ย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 ไอตัวหนังสือเนี่ย
ค่ะห้าสองสาม ให้ท่านผู้ชมนะคะดูบริเวณ ตำหนักของปู่นะคะ ปู่บอกว่าเห็นงูนะคะงูก็ใหญ่พอสมควรนะคะ แม่ครูก็เดินดูนะคะก็ไม่เห็นมีนะคะ บอกว่าเห็นเลื้อยๆแถวนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะหายไปอยู่ตรงไหนเนาะ หรือว่าจะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เนาะนะคะ บอกว่าเป็นงูสีดำๆว่าอย่างนั้นนะคะพญานาคนะคะท่านผู้ชมเนาะ สายพญานาคนะคะถ้าเห็นงูเนาะ ค่ะศาลาปู่ ก็ยังขาดงบประมาณอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ได้ โครงแล้วนะคะแต่ว่ายังเหลือหลังคา นะคะ ก็ จาก เอฟ ซี นะคะที่โอนปัจจัยมาเนาะค่ะก็ สร้างนะคะไม่ได้ว่าเก็บไว้นะคะท่านผู้ชม สร้างให้เห็นเห็นเลยนะคะ แล้วก็แอดมินประชาสัมพันธ์ให้นะคะแล้วก็ไม่เคยว่าจะหากินกับ หลวงปู่สวงเด้อนะคะ ไม่มีความคิดอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดไม่เคยมีความคิดนะคะที่จะหากินกับหลวงปู่นะคะ ก็ คิดแต่เพียงว่าเดินตามรอยหลวงปู่สวงประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นสะพานบุญนะคะให้กับ ทุกๆท่านนะคะ เป็นสะพานบุญนะคะเนาะร่วมบุญร่วมสร้างด้วยกันนะคะ คนเรานะคะเมื่อตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้นะคะ สิ่งของเป็นของนอกกายนะคะ ถึงแม้บ้านหรือว่าเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องไปต้องจากโลกนี้ไปนะคะก็เอาไปไม่ได้ แอดก็เป็นเพียงสะพานบุญเท่านั้นนะคะแล้วก็ ร่วมสร้างไปด้วยกันเนาะค่ะ แล้วก็ขอ อ่า ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะที่รับชมแล้วก็ร่วมสร้างด้วยกันเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ รับชมให้กำลังใจแอดมินีมาโดยตลอด เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะปู่ก็ได้สร้างจริงๆนะคะ พิกัดตรงนี้เดี๋ยวแอดไปถามปู่ก่อนเนาะพิกัดตรงนี้ อ่าชื่อบ้านอะไรเนาะเดี๋ยวแอดไปถามปู่ให้นะคะ มี เอฟ ซี ถามแอดอยู่ แต่ว่าแอดจำไม่ได้นะคะ
อ๋อตรงนี้พิกัดก็อยู่ที่
ค่ะ
บ้านโคกสนวน
บ้าน
คุ้มคุ้มสวาย บ้านโคกสนวนคุ้มสวายหมู่สิบสาม
ตำบล
ตำบลกุดหวาย อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
อืมตามนี้นะคะหนูจำไม่เคยได้เลย
อ่า อ๋อ
เอฟ ซี ถามก็จำไม่ได้ก็เลยต้องมาถามปู่
เออบ้านโคกสนวนหมู่สิบสาม
ค่ะ ค่ะก็
ตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์แล้วก็มาถึงบ้านโคกสนวนปุ๊บก็ถามว่าคุ้มสวายอยู่ตรงไหนก็อยู่ใกล้ๆกัน
อืม
เออกับบ้านโคกสนวนนั่นแหละ
จ้ะขอบคุณค่ะปู่ค่ะ
อ่า
ค่ะ ปู่ก็ได้บอกพิกัดไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็ตำหนักขององค์หลวงปู่สวง ตั้งแต่มีองค์หลวงปู่สวงนะคะ มาอยู่ที่ต้นโพต้นไทร ให้โชคให้ลาภเรื่อยเลยนะคะ ค่ะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ รับชมนะคะ แล้วก็แอดก็เป็นสะพานบุญแล้วก็หาแนวทางให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ